อ๋อ สบายใจจริงนะคุณ เรื่องงานว่ายังไงล่ะ คงจะได้เดือนละหมื่นละสิถึงได้ดูมีความสุขนะ
คุณก็รู้ว่าผมไม่มีสมบัติพอที่จะกินเงินเดือนหมื่นของใคร ผมมันแก่แล้ว ไม่ว่องไวเหมือนหนุ่มๆเขาหรอก
คนแก่ว่องไวมีเยอะแยะไปบางคนอายุตั้ง60 กว่าแล้วยังปราดเปรียวเป็นรัฐมนตรีได้ เห็นจะเป็นเพราะเขาแก่ลายครามมั้ง
เห็นจะจริง คงไม่แก่กะโหลกกะลาอย่างผมหรอก
อ๋อรู้ตัวเหมือนกัน
ผมไม่ได้งานที่แบงค์คิดว่าจะทำไปก่อน พอดีคุณวิรัตก็เป็นประธานกรรมการอยู่เขารับปากจะช่วย
ตำแหน่งอะไรคะเงินเดือนเท่าไหร่ คงไม่ใช่นั่งนับเงินอยู่ที่เคาน์เตอร์นะ
ไม่มีตำแหน่งอะไรหรอก แล้วแต่เขาจะโยนงานมาให้ทำเงินเดือน 3,000
ดีเหมือนกันเคยเป็นรองอธิบดีแล้วกลับไปนั่งนับเงินเหมือนเสมียนโรงจำนำ คุณจะให้ดิฉันเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ถึงจะถูกใจคุณผมไม่เคยคิดออกจากราชการเพื่อเคี่ยวเข็นให้ผมไปสมัครผู้แทนพอพลาดคุณกลับโยนลงบนหัวผมคนเดียว คุณอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นมา
เพื่อให้คุณรู้สึกตัวนะสิคุณควรจะปรับปรุงตัวเองให้มันมีค่าขึ้น ให้สมกับเป็นลูกเขยพญาสุขุมราชนิติ ฉันอายบอกตรงๆอายที่ผัวย่ำเท้าอยู่กับที่ เสียใจที่จะต้องเรียกเด็กรุ่นหลังว่าคุณหญิงเข้าใจไหม
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าคุณแต่งงานกับผมเนี่ยเพื่ออยากได้ตำแหน่งคุณหญิงเท่านั้นเหรอ
ก็แน่ละสิ ใครบ้างล่ะที่ไม่อยากมีเกียรติ ผู้หญิงที่ไหนบ้างล่ะที่ไม่อยากให้บารมีผัวมาเชิดชูตัวเอง แล้วคุณน่ะเคยให้ฉันไหมฮะคิดถึงจิตใจฉันบ้างสิฉันเป็นลูกพญาเป็นบัณฑิต พื้นฐานของฉันก็ดีกับพวกคุณหญิงคุณนายบางคน อยู่ๆจะต้องมานั่งกราบไหว้อีพวกนางงามตกปรอกมันสะเทือนใจแค่ไหน
แต่วาสนาของคุณน่ะ มันเป็นเพียงแค่เมียนายพิชิต และผมก็เผอิญไม่ได้เป็นนายพล หรือรัฐมนตรี ทำไมไม่คิดซะให้ดี ก่อนตัดสินใจแต่งงานกับผม
เพราะฉันคิดผิดนะสิไม่คิดว่าจะต้องมาอุ้มกันอยู่อย่างนี้ บ้านรถยนต์สิ่งที่ประกอบเกียรติยศของคุณมาจากกองมรดกของฉันทั้งนั้น ลองคุณแต่งงานกับคนอื่นสิจะได้อย่างนี้ไหม
เวลานี้ผมไม่ต้องการอะไรเลย ไม่ต้องการอะไรจริงๆนอกจากความเป็นตัวของตัวเอง
ความเป็นตัวของตัวเองที่มีแต่ขี้เลื่อยอยู่ในสมองเชอะ คนที่สำคัญตัวเองผิดคือคนที่โง่อย่างที่สุด โง่จนแม้แต่คำว่าบัดซบก็ยังน้อยไป